เอาละครับไปอีกเรื่องหนึ่งครับเรื่องของรับภัยแล้งบ้างคุณอันดา
ค่ะ การเตรียมความพร้อมรับกับมือภาวะภัยแล้งค่ะ เป็นเรื่องที่เร่งด่วน โดยเฉพาะพื้นที่กักเก็บน้ำเพื่อลดผลกระทบจากภัยแล้งซ้ำซากค่ะ นายสุชาติ ทีฆสุข ผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัย ลงพื้นที่จุดเสี่ยงขาดแคลนน้ำเพื่ออุปโภคบริโภค และการเกษตรในพื้นที่อำเภอกงไกรลาศค่ะ ซึ่งเป็นพื้นที่ประสบปัญหาภัยแล้งซ้ำซากทุกปี โดยไปตรวจสอบแหล่งเก็บน้ำหนองตบยาวหมู่ที่สี่ ความจุ หนึ่งแสน ลูกบาศก์เมตร รับน้ำต้นทุนมาจากแม่น้ำยมสายหลักค่ะ พื้นที่รับประโยชน์ สองร้อย ไร่ ราษฎรได้รับประโยชน์ หนึ่งร้อยห้าสิบ ครัวเรือน นอกจากนี้ยังได้ไปตรวจสอบสถานการณ์น้ำล่าสุดที่หนองบึงมูล หมู่ที่สี่ ตำบลดงเดือย ความจุ สามจุดห้า ล้านลูกบาศก์เมตร พื้นที่รับประโยชน์จำนวน หนึ่งพันสองร้อย ไร่ค่ะ ราษฎร สามร้อย ครัวเรือน ผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัย จะได้หารือเร่งแก้ไขเพื่อให้ประชาชนในพื้นที่ได้รับผลกระทบน้อยที่สุดค่ะ
ไปที่จังหวัดลพบุรีกันบ้างครับหลังจากฤดูแล้งปีที่ผ่านมาประชาชนในจังหวัดลพบุรีประสบปัญหาการขาดแคลนน้ำในการอุปโภคบริโภคเป็นหลักประกอบกับหลายหมู่บ้านขาดแคลนภาชนะรองรับน้ำนายอำพลอังคภากรกุลผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีรับมอบถังน้ำขนาด หนึ่งพัน ลิตรจำนวน หนึ่งร้อย ถังจากภาคเอกชนตามโครงการสุขใจผู้ให้ประโยชน์ยิ่งใหญ่ผู้รับเพื่อส่งต่อให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่ประสบภัยแล้ง สิบเอ็ด อำเภอเพื่อนำไปใช้ในการกักเก็บน้ำในช่วงฤดูแล้งนี้ต่อไป